ณถนนนิพัทธ์อุทิศสองคือสายสองหาดใหญ่ มีโรงแรมแห่งใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสไตล์ Chinese ครับ แล้วก็มีคาเฟ่หรือร้านกาแฟอยู่ภายในโรงแรมนี้ด้วยครับ
ก้าวเข้าไปทางหน้าโรงแรม มีคนมาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในหาดใหญ่ ระเบียงชั้นสองก็เป็นระเบียงที่นั่งสำหรับรับประทานเครื่องดื่ม ด้านหน้ามีมุมถ่ายรูป เปิดประตูเข้าไปก็เจอเคาน์เตอร์เครื่องดื่มและเบเกอรี่ครับ สามารถนำเครื่องดื่มและเบเกอรี่ขึ้นไปนั่งรับประทานที่ชั้นสองได้ ซึ่งมีลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นเจ็ด เป็นห้องสวีทครับ อุปกรณ์ที่นอนใช้ของอย่างดี มีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ที่ผมชอบก็คือถังขยะเนี่ยครับ ระบบเซ็นเซอร์ แล้วก็เปิด แล้วก็เดี๋ยวก็ปิดเอง ส่วนอุปกรณ์ในห้องน้ำก็ใช้หินอ่อนอย่างดี แล้วก็สุขภัณฑ์โตโต้ของญี่ปุ่น สบู่แชมพู ครีมนวดผมใช้ชนิดที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนน้ำใช้ที่อ่างล้างมือก็จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ เป็นปกติ
Smoking มีตรงนี้ มีป้ายประกาศแล้วก็มีไฟฉุกเฉิน
ไฟฉายฉุกเฉิน
ครับถูกต้องตามตามระเบียบของโรงแรมอันนี้ก็เป็น
double lock
double lock ประตูอัตโนมัติมีใช้ระบบคีย์การ์ดแต้มครับ
ไฟก็สั่งออกแบบโดยเฉพาะนะครับ คือห้องสวีทของโรงแรม จะมีมุม terrace นี่ครับ โอ้ฟ้ากำลังสวยเลยครับ แสง twilight ที่ผมชอบ และก็หลายๆคนชอบครับ เสานี้มาจากเสาบ้านไม้โบราณจากเชียงใหม่นะครับ
ส่วนระเบียงนั้นเป็นไม้ตะเคียนทองนะครับระเบียงฝ้าระเบียงเป็นไม้ตะเคียนทองเลยเป็นไม้ไม้ไม้ใหม่นะครับไม้ใหม่
Talui Tamtawan เราไปตะลุยกัน Talui Tamtawan เราไปดูกัน Talui Tamtawan ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ตะลุ ตามตะวัน ตะลุยตาม
นี่คือโคมไฟของทางเดินบันไดลงมาข้างล่าง มายังชั้นสอง เพื่อจะลงมายังชั้นหนึ่งสั่งขนมเบเกอรี่ขึ้นมานั่งรับประทานตรงในส่วนชั้นสองของโรงแรมอีกด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Talui Tamtawan สวัสดีครับ